สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรานะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องใกล้ตัวที่ส่งผลกระทบกับผู้คนมากมายทั่วโลก นั่นก็คือกลโกงครับ น่าเสียดายที่มิจฉาชีพมีอยู่ทุกหนทุกแห่ง คอยหลอกลวงเราเพื่อเอาเงินหรือข้อมูลส่วนตัวไป แต่ถ้าเรารู้ทันเล่ห์เหลี่ยมของพวกมัน เราก็จะป้องกันตัวเองได้ดีขึ้น วันนี้เราจะมาเจาะลึก ห้า กลโกงยอดฮิตที่คุณต้องระวังตอนนี้เลยครับ อันดับที่ ห้า คือกลโกงแอบอ้างเป็นคนในครอบครัวครับ ลองนึกภาพดูนะครับ อยู่ดีๆ คุณก็ได้รับโทรศัพท์ หรือข้อความจากคนที่อ้างว่าเป็นลูกหลาน หรือญาติคนอื่นๆ ของคุณ พวกเขาจะทำเสียงตกใจ ร้องไห้ แล้วบอกว่ากำลังมีปัญหาด่วนมากๆ เช่น ถูกจับ รถชน หรือมีเหตุฉุกเฉินอื่น ๆ ที่ต้องใช้เงินด่วนสำหรับค่าประกันตัว ค่ารักษาพยาบาล หรือค่าซ่อมแซมต่างๆ จุดสังเกตคือ พวกเขาจะบอกว่าคุยนานไม่ได้ หรือเสียงอาจจะฟังดูแปลกๆ เพราะสัญญาณไม่ดีหรือกำลังเสียใจ พวกเขาจะเร่งรัดให้คุณโอนเงินอย่างรวดเร็ว มักจะผ่านการโอนเงินสดหรือบัตรของขวัญ เพราะวิธีเหล่านี้ตรวจสอบยาก หัวใจสำคัญของกลโกงนี้คือ ความเร่งด่วนและการบงการทางอารมณ์ครับ สิ่งที่คุณต้องทำคือตรวจสอบให้แน่ใจเสมอ โทรหาญาติคนนั้นโดยตรงด้วยเบอร์ที่คุณรู้จัก หรือโทรหาญาติคนอื่นๆ เพื่อยืนยันก่อนที่จะทำอะไรลงไปครับ มาถึงอันดับที่ สี่ คือกลโกงบริการสนับสนุนทางเทคนิคครับ คุณอาจจะคุ้นเคยกับกลโกงนี้ดี คุณอาจจะเห็น pop-up บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ แจ้งว่าอุปกรณ์ของคุณติดไวรัส หรืออาจมีคนโทรมาอ้างว่าเป็นเจ้าหน้าที่จากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ เช่น Microsoft หรือ Apple แล้วบอกว่าคอมพิวเตอร์ของคุณมีปัญหาหนัก และต้องได้รับการแก้ไขทันที เป้าหมายของพวกเขาคือการหลอกให้คุณอนุญาตให้พวกเขาสามารถควบคุมคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกล หรือจ่ายเงินสำหรับการซ่อมแซม หรือซอฟต์แวร์ที่คุณไม่ได้ต้องการเลย เมื่อพวกเขามีสิทธิ์เข้าถึง พวกเขาสามารถติดตั้งมาแวร์ ขโมยไฟล์ส่วนตัวของคุณ หรือแค่เรียกเก็บเงินจำนวนมหาศาล เพื่อแก้ไขปัญหาที่ไม่มีอยู่จริงครับ จำไว้ว่าบริษัทเทคโนโลยีของแท้แทบจะไม่โทรหาคุณโดยตรง เกี่ยวกับปัญหาคอมพิวเตอร์ และพวกเขาจะไม่เรียกร้องการชำระเงินสำหรับการสนับสนุนพื้นฐานทางโทรศัพท์อย่างแน่นอน หากคุณเห็น pop-up ให้ปิดเบราว์เซอร์ไปเลยครับ ถ้ามีคนโทรมาให้วางสายไปเลยครับ อันดับที่ สาม คือกลโกงการลงทุน ซึ่งมักจะปลอมตัวมาในรูปของการเสนอผลตอบแทนสูง หรือแม้กระทั่งแชร์ลูกโซ่ครับ มิจฉาชีพเหล่านี้จะสัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนที่เหลือเชื่อ และมักจะรับประกันว่าจะไม่มีความเสี่ยง พวกเขาอาจจะโปรโมทการลงทุนสกุลเงินดิจิตอลปลอม ข้อตกลงอสังหาริมทรัพย์ที่ไม่มีอยู่จริง หรือโอกาสพิเศษที่ฟังดูดีเกินจริง พวกเขามักจะเริ่มต้นด้วยการแสดงผลตอบแทนเล็กน้อย เพื่อสร้างความไว้วางใจ และกระตุ้นให้คุณลงทุนเพิ่มขึ้น พวกเขาอาจใช้เว็บไซต์ที่ดูซับซ้อน หรือการนำเสนอที่ดูเป็นมืออาชีพ จุดสังเกตสำคัญคือคำสัญญาผลกำไรที่สูงและรวดเร็ว การกดดันให้คุณชวนคนอื่นมาร่วม และการขาดความโปร่งใสเกี่ยวกับวิธีการทำงานของการลงทุนครับ จงสงสัยเสมอเมื่อมีการลงทุนใด ๆ ที่สัญญาว่าจะให้ผลตอบแทนที่เหลือเชื่อ การลงทุนที่แท้จริงย่อมมีความเสี่ยง และที่ปรึกษาทางการเงินที่ถูกต้องจะไม่กดดันให้คุณตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ทำการค้นคว้าข้อมูลของคุณเอง และถ้าเป็นไปได้ให้ปรึกษาที่ปรึกษาทางการเงินที่เชื่อถือได้ครับ อันดับที่ สอง คือ กลโกง Phishing ที่มีอยู่ทุกหนทุกแห่ง นี่คือกลโกงที่มิจฉาชีพพยายามหลอกให้คุณให้ข้อมูลส่วนตัวของคุณ เช่น รหัสผ่าน รายละเอียดบัญชีธนาคาร หรือหมายเลขประกันสังคม โดยการแอบอ้างว่าเป็นองค์กรที่น่าเชื่อถือ สิ่งนี้มักเกิดขึ้นผ่านอีเมล ข้อความ หรือแม้กระทั่งเว็บไซต์ปลอม พวกเขาอาจส่งอีเมลที่ดูเหมือนมาจากธนาคารของคุณ ร้านค้าออนไลน์ยอดนิยม หรือหน่วยงานราชการ อีเมลอาจอ้างว่ามีปัญหากับบัญชีของคุณ หรือคุณต้องยืนยันรายละเอียด แล้วขอให้คุณคลิกที่ลิงก์ อย่างไรก็ตาม ลิงก์นั้นจะพาคุณไปยังเว็บไซต์ปลอม ที่ออกแบบมาเพื่อขโมยข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณ มองหาข้อผิดพลาดทางไวยากรณ์ที่อยู่ผู้ส่งแปลกๆ และคำทักทายแบบทั่วไปเสมอ ห้ามคลิกที่ลิงก์ที่น่าสงสัยเด็ดขาด หากคุณกังวลให้ไปที่เว็บไซต์อย่างเป็นทางการของบริษัท หรือองค์กรโดยตรง โดยพิมพ์ที่อยู่ลงในเบราว์เซอร์ของคุณ แทนที่จะคลิกจากลิงก์ในอีเมลครับ และสุดท้ายอันดับหนึ่งของเรา กลโกงที่เล่นกับความรู้สึกของเหยื่อ และมักจะสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงที่สุด คือกลโกงโรแมนซ์ครับ กลโกงนี้เกี่ยวกับมิจฉาชีพที่สร้างตัวตนปลอมบนโลกออนไลน์ มักจะอยู่ในเว็บไซต์หาคู่หรือโซเชียลมีเดียเพื่อสร้างความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเหยื่อ พวกเขาจะใช้เวลาหลายสัปดาห์หรือหลายเดือน ในการสร้างความไว้วางใจ แสดงความรักอย่างลึกซึ้ง และสร้างความผูกพันทางอารมณ์ เมื่อเขาได้รับความไว้วางใจและความรักจากคุณแล้ว พวกเขาจะเริ่มขอเงิน มักจะอ้างว่าเป็นเหตุฉุกเฉิน อาจเป็นค่ารักษาพยาบาล การเดินทางเพื่อมาพบคุณ ในที่สุด การลงทุนทางธุรกิจที่ล้มเหลว หรือเพื่อช่วยเหลือสมาชิกในครอบครัวที่กำลังลำบาก พวกเขาจะมีเรื่องราวที่น่าเชื่อถือเสมอ และจะทำให้คุณตรวจสอบข้ออ้างของพวกเขาได้ยากมาก การสูญเสียทางการเงินจากกลโกงโรแมนซ์อาจมีมูลค่ามหาศาล แต่ความเสียหายทางอารมณ์มักจะเลวร้ายยิ่งกว่ามาก ระมัดระวังอย่างยิ่งหากคนรักออนไลน์ขอเงิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่คุณจะได้พบกับเขาเป็นการส่วนตัว ควรใช้การค้นหารูปภาพย้อนกลับกับรูปโปรไฟล์ของเขาเสมอ และระวังใครก็ตามที่เร่งสร้างความสัมพันธ์ที่จริงจังอย่างรวดเร็ว หรือหลีกเลี่ยงการวิดีโอคอลครับ นั่นแหละครับ ห้ากลโกงยอดฮิต การป้องกันที่ดีที่สุดคือความตระหนักรู้และความสงสัยครับ ถ้ามีอะไรที่รู้สึกไม่ชอบมาพากล หรือฟังดูดีเกินจริง มันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงเสมอไปครับ ใช้เวลาสักครู่เพื่อหยุด คิด วิเคราะห์ และตรวจสอบให้แน่ใจก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไปครับ ถ้าคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์และติดตามช่องของเราเพื่อรับเคล็ดลับเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยออนไลน์นะครับ คุณเคยเจอกลโกงอะไรอีกไหมครับ บอกให้เราทราบในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับ